โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูโจทย์ข้อ GO-16 นะครับ ในเอกสารเนาะ นะครับ ยังอยู่ที่เรื่อง Geometry นะ โอเค จุดศูนย์กลางนะครับ อยู่ตรงนี้ เขาไม่ได้บอกรัศมีมานะครับ แต่ว่าเขาบอก เป็นเหมือนกับเส้นผ่านศูนย์กลาง ซึ่งเราต้องสังเกตเองนะ เขาบอกว่า 38 เพราะฉะนั้นรัศมีเนี่ยมันก็จะต้องเท่ากับ 19 ใช่ไหม ต้องเป็น 19 แหละนะครับ เราก็จะกางไปที่ 19 19 มิลนะ โอเค จากนั้นเราก็จะขีดประมาณครึ่งวงกลม ถูกไหมครับ ครึ่งวงกลม เพราะว่าถ้าดูจากแบบเนี่ย เขาก็ขีดประมาณครึ่งหนึ่งเหมือนกัน ประมาณนั้น จากนั้นให้เราตี center นะครับ ตี center พี่ก็สอนไปแล้วเนาะว่าทำยังไงนะครับ โอเค เราก็ตี center แบบนี้เลย ตีบนล่างก็ได้นะครับ จุดศูนย์กลางก็ถ้ามองไม่เห็นก็พยายามลากเข้มๆนิดนึงนะ ตรงนี้นะ ทีนี้เราดูระยะนะครับ เขาบอกว่า มัน มีความสูงขึ้นไปเนี่ย 50 มิลนะ 50 เพราะฉะนั้นเราจะวัดจากจุด ตรงกลางตรงนี้ครับ นะ ตรงแกน center เราให้เราลบ เส้นตรงนี้ออกไปก่อนนะครับ เพื่อความตรง จะได้เส้นจะได้ไม่เบี้ยวนะ โอเค เสร็จแล้วเราก็ขีดขึ้นไปเนาะ 50 มิล เปลี่ยนสีนิดนึง 50 นะ ประมาณนี้ นะครับ ทีนี้ โจทย์เนี่ยเขาบอกว่า มันจะต้องสูงลงมาข้างล่างด้วย เนาะเขาบอกว่ามันเท่ากับ 100 อ่ะ แสดงว่ามันก็ต้องลงมาข้างล่างอีก 50 ใช่ไหมครับ เนี่ยเราก็วัดระยะลงมา 50 มิล ซึ่งพี่ลบเส้นนี้ออกไปก่อนนะครับ 50 มิล ก็ระยะน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ 50 มิล โอเค ทีนี้นะครับเขาบอกว่า โค้งด้านข้างเนี่ยมีรัศมี 25 มิล นะครับ 25 มิลเนี่ยความหมายมันเป็นรัศมีใช่ไหมแสดงว่าความสูงตรงเนี้ย ถึงจุดศูนย์กลางเนี่ยมันก็ต้อง 25 มิลด้วย โอเค เพราะฉะนั้น เดี๋ยวพี่ก็จะแบ่งครึ่งนะครับฝั่งละ 25 มิลเนี่ยเห็นไหม ฝั่งนี้นะครับก็ 25 มิล แล้วก็ฝั่งนี้ก็อีก 25 มิลก็รวมกันเป็น 50 มิล นะครับ 50 มิลนะ จากนั้นนะครับ เราจะวิ่งขึ้นไปหาจุดศูนย์กลางได้ยังไงครับ วิ่งขึ้นไปหาจุดศูนย์กลางก็คือ 25 มิลนะครับสูงขึ้นไปก็ต้อง 25 มิลเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับก็จะสูงขึ้นไปนะครับ 25 มิล แล้ว mark จุดเอาไว้นะครับ mark จุดเอาไว้ โอเค อันนี้ก็ mark จุดไว้ จากนั้นเราก็จะเอาวงเวียนไปจิ้มที่จุด หมุนนะครับที่เรา mark ไว้ เสร็จแล้วก็จะกางไปที่ 25 นะครับ 25 เนี่ยประมาณนี้นะครับทำทั้งสองฝั่ง โอเค จากนั้นให้เราตี center ด้วย ตี center นะครับ ตี center แนวนอนอย่างเงี้ยนะครับแบบนี้เลย ตัวไหน เกินมาเรายังไม่ต้องลบก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำในส่วนของข้างบนก่อน นะครับ ข้างบนเนี่ยเขาบอกว่า มันต้องมีรัศมี 20 นะ 20 ทีนี้เราจะทำยังไง นะครับให้เราเอาวงเวียนจิ้มไปที่ปลายเส้นตรงตรงนี้นะครับแล้วกางไปที่ 20 มิล 20 มิลนะ เพื่อหาจุดตัดนะครับ เนี่ยจิ้มไปนะครับหาจุดตัด โอเคได้ยัง พอได้จุดตัดแล้วเอาวงเวียน มาจิ้มที่จุดตัดนะครับ เรายังคงกาง 20 อยู่นะ ลองดูครับ มันก็จะได้แบบนี้ถูกไหม จิ้มที่จุดตัดตรงนี้ นะครับ ก็จะได้เส้นโค้งตรงนี้มานะครับ ทีนี้เราจะเห็นว่ามันมีเส้นตรงนะครับ R20 กับ R25 เนี่ยสัมผัสกันอยู่นะเราอาจจะใช้ไม้บรรทัดลากเข้าหากันถูกไหม แต่ถ้าเป็นการทำส่งอาจารย์หรือทำในวิชาเขียนแบบเนี่ยนะครับ มันจะต้องหาวิธีการมา หรือว่าเขาเรียกว่าหาจุด แทนเจนต์มานะครับ ว่าตำแหน่งเนี่ยมันอยู่ตรงไหนเนาะนะครับ วิธีการนะครับก็คือให้เราลากจุด center ของ R25 นะครับ ไปหาจุด center ของ R20 ลากไปเลยแบบนี้นะครับ ทีนี้ให้เราวัดระยะมานะครับ วัดระยะมา ว่าเส้นตรงเส้นนี้มันระยะเท่าไหร่ พี่วัดได้ประมาณ 10 20 30 40 50 ประมาณ 56 นะ 56 ครึ่งหนึ่งก็ 28 แหละโอเค 28 มาร์กจุดไว้นะครับ จุดครึ่งหนึ่งเนาะจากนั้นให้เราเอาวงเวียนไปจิ้มที่จุดครึ่งหนึ่งตรงนี้นะครับ แล้วกางไปที่ center นะครับกางไปที่ center กางไปที่ center เสร็จแล้วก็ขีดครึ่งวงกลมครับผมขีดครึ่งวงกลมโอเค ทีนี้มันจะมีสูตรอยู่ว่าถ้าเป็นเส้นตรงเนี่ย มันจะต้องเป็น R 25 ลบ R เท่าไหร่อ่ะ 20 ใช่ไหม ได้เท่าไหร่ ได้ R 5 นะครับ R 5 เนี่ย โอ้ เราจะมาจิ้มฝั่งนี้นะครับ จิ้มฝั่งนี้นะ กางไปที่ R5 นะครับ ซึ่งของพี่กางได้แค่ R6 นะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ มันน่าจะใกล้เคียงกันแหละ จากนั้นให้เราสังเกตจุดตรงนี้นะครับ จุดตัดนะครับ ตรงนี้ มันจะมีจุดตัดอยู่ ให้เราลากไม้บรรทัดนะครับ โอเค ลากออกไป เห็นไหมลากออกไปจากจุด center นะครับ ไปหาจุดตัดแล้วก็ลากออกไปเลย เราจะได้จุด tangent แล้วนะครับ จุด tangent ก็คือจุดข้างนอก เสร็จแล้วให้เราสไลด์ไปนะครับ สไลด์ไปฝั่งนี้ลากไป ได้ยังครับ ก็ได้จุด tangent แล้วนะ จากนั้นให้เราใช้ไม้บรรทัดนะครับ แต่ของพี่มันเป็นรัศมี6เนาะ แต่มันน่าจะใกล้เคียงแหละ เนี่ยครับ ไหน ลักษณะก็คือจากจุดนี้เราจะลากไปที่จุดนี้ อย่างเงี้ยครับ ก็คือได้แล้วเนาะ ทีนี้ <coughs> อีกฝั่งหนึ่งอ่ะ เราก็ทำเหมือนกันถูกไหม เราก็ทำเหมือนกัน แต่ถ้าอยากเร็วนะ จุดฝั่งนี้นะครับ กับฝั่งนี้มันก็ต้องทำไมกัน ก็ต้องตรงกันใช่ไหมครับ เพราะว่าระยะมันตรงกัน เนี่ย เราก็ได้จุดแทนเจนทั้งสองฝั่งมา อันนี้คือเป็นวิธีลัดนะครับ โอเค งั้นก็คือได้สองฝั่งนี้ ก็จะเป็นอีกเทคนิคนึงเนาะ ที่ ประหยัดเวลาไว้นะครับ เสร็จยังครับ รูปนี้ก็เสร็จแล้วนะ ประมาณนี้ครับผม สำหรับข้อนี้ครับ